สิ่งที่แม่ๆหรือสิ่งที่ผู้หญิงเครียดที่สุดของการมีบุตรคือกลัวในเรื่องของรังไข่เสื่อมก่อนวัยเอสโตรเจนมีความสำคัญคือมันทำให้ผู้หญิงเป็นผู้หญิง
ง อืม อืม อืม
มีการแสดงออกของผู้หญิงนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้ามันมีความสำคัญในเรื่องของภาวะเจริญพันธุ์หรือการมีลูกเนี่ย
อืม ค่ะ
เอสโตรเจนถือว่าเป็นฮอร์โมนต้นๆ น่าจะเป็นฮอร์โมนอันดับหนึ่งอะครูเกต
อืม คือเรามีฮอร์โมนหลายตัวใช่ไหมผู้หญิงอะเออ
มีหลายตัว ไม่ได้มีเฉพาะเอสโตรเจน
ใช่แต่ไอ้ตัวเนี้ยคือสำคัญในเรื่องค่วามเป็นหญิงอาค่ะ
ใช อันดับหนึ่ง ต้องบอกว่าอันดับหนึ่งก็คือเอสโตรเจน
อืม ค่ะ
เอสโตรเจนเนี่ยทำให้ไข่เรามีการเจริญเติบโตนั่นคือ 1 นะคะไข่เราจะค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆตามอิทธิพลของฮอร์โมนเอสโตรเจนดังนั้นผู้หญิงนะคะครูเกตที่เอสโตรเจนไม่เพียงพอหรือว่าเอสโตรเจนไม่
อืมค่ะ อืม ค่ะ
balance เนี่ยการเจริญเติบโตของฟองไข่ก็มีปัญหา
อืม อ๋อมันเกี่ยวข้องกันอืม
คราวนี้ ใช่ค่ะคราวนี้พอการเจริญเติบโตของฟองไข่มันมีปัญหา
ค่ะ
มันจะส่งผลต่อการ
ตกไข่
ตกไข่ถูกต้องค่ะ
ใช่
คือถ้ามันโตไม่ตามเกณฑ์มันไม่ถึงเวลาต่อการตกใช่ไหมเพราะมันโต
อืม อา อาใช่มันยังไม่สุกอะไม่โตไม่สุกอะมันก็ไม่หล่นน่ะเออ
มันยังไม่สุกไม่โตไม่ถึงวาระที่จะตกมันก็ไม่ตกดังนั้นเมื่อไข่มันโตไม่ตามเกณฑ์มันก็จะไม่ค่อยสุก
อาค่ะ อืม ค่ะ
มันจะกลายเป็นไข่อ่อนคราวนี้มันก็จะเกิดการไม่ตกมันก็เลยมีปัญหาว่าเอ้ยทำไมฉันไข่ไม่ตก
อื ม ค่ะ
test แล้วเจอปัญหาไข่ไม่ตกจริงๆอาจจะมีปัญหามาตั้งแต่ว่าไข่มันไม่ได้โตตามเกณฑ์
อืม
2 เอสโตรเจนเนี่ยมันไม่ได้ยุ่งเฉพาะเรื่องไข่นะแต่ว่าเอสโตรเจนเนี่ยมันจะไปยุ่งเกี่ยวข้องกับผนังมดลูกด้วยเพราะว่าเอสโตรเจนเนี่ยหลังจากที่มีการตกไข่ขึ้นไปแล้วอิทธิพลของเอสโตรเจนเนี่ยมันจะทำให้ผนังมดลูกเนี่ยหนาตัวขึ้นด้วยคือฟอร์มตัวหนาขึ้นเพื่ออะไรเพื่อ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะเพื่อ รับการฝังตัวของตัวอ่อน
รับการฝังตัวของตัวอ่อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอิทธิพลของฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยมีผลตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยก็คือเริ่มมีประจำเดือนใช่ไหมคะวันที่เรามีประจำเดือนก็คือไข่มันยังใบเล็กเนาะแล้วก็อิทธิพลของเอสโตรเจนก็มีการทำให้ไข่มีการโตไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงประมาณกลางเดือนก็คือราว
ใช่ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
day 14ของรอบเดือนเอสโตรเจน
ที่ไข่จะตกอะนะอา
จะ peak แล้วมันจะทำให้ไข่ใบนั้นโตสมบูรณ์แล้วก็สุกแล้วไปบอกต่อมใต้สมองว่าให้หลั่งฮอร์โมน
ค่ะ อืม
LH ออกมาแล้วก็ไข่ก็จะเกิดการตกแล้วมันก็ยังช่วยให้ผนังมดลูก
LH อืม ค่ะ หนาตัวด้วยอ๋อ
หนาขึ้น ว่าตกแล้วเธอผนังหนานะฉันจะได้
อืม
เข้าไปฝังนั่นแหละคืออิทธิพลของเอสโตรเจน
อืม เอสโตรเจนนะคะโอเค
นะคะ นอกจากนี้บางคนที่มีปัญหาเอสโตรเจนตกก็คือพอไข่ไม่ตกแล้ว
ค่ะ
ผนังมดลูกไม่หนาตัวหนาแล้วคือตัวอ่อนฝังไม่ได้แล้วใช่ไหมคะครูเกตก็จะมีปัญหาในเรื่องรังไข่เสื่อมดังนั้นเนี่ยสิ่งที่แม่ๆหรือสิ่งที่ผู้หญิงเครียดที่สุดของการมีบุตรคือกลัวในเรื่องของรังไข่เสื่อมก่อนวัยซึ่งถามว่ามันมาจากอะไรก็มาจากเอสโตรเจนที่มันตกลงเร็วกว่ากำหนดนั่นเอง
อืม ค่ะ เป็นอย่างงี้นี่เอง อืม อืม โอเค get แล้วครูก้อยแสดงว่าเอสโตรเจนเนี่ยมันมีความสมดุลของมันอยู่ถ้ามันตกมันต่ำลงมาใช่ไหมคะเราก็จะเกิดปัญหาเหมือนที่ครูก้อยบอกเนี่ยมีบุตรยากอืม
ค่ะ มีบุตรยาก ดังที่กล่าวมา